ค่ะ FC นะคะ วันนี้แอดมาติดตามคุณยายแอดฝันแม่น งวดที่แล้วนะคะที่คุณยายบอกว่าฝันว่ามีคนเอาเด็กผู้ชายมาให้ คุณยายก็ตีเลขฝันนะคะได้ 1991 นะคะ เลขที่ออกงวดที่แล้ว 16 กลับหัวนะคะ FC คุณยายให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ FC งวดนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดจะพา FC มาติดตามต่อกับคุณยายแอดฝันแม่นนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายกันนะคะ FC สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับคุณยาย
อ่ะ
มันคือมัน
<laughs> คุณยายบอกไม่ค่อยได้ยินนะคะ คุณแม่
คุณยาย
คุณยายเนาะเอาคุณยายดีกว่าเนาะ
ครับคุณยายเนาะ
พอดีว่าติด
ฮะ
<laughs> คุณยายงวดนี้ฝันว่ายังไงคะ
เลี้ยงโอ้มันลืออยู่นะเนี่ยแค่ขังหัง
งวดนี้ยายเดรซับทายังนางวดนี้
อยู่สับแต่ ฝันว่าไป ที่นู่นเนี่ยที่ได้เลขวันนั้นนะ90นะ แล้วไปก็ไปเจอไอ้คน คนหนึ่งแต่แกไม่ค่อยแก่เท่าไรหรอกแกว่า ให้ยายนี่ไปทำกับข้าวให้แกกิน ยายว่าไปเอาอะไรมาทำแกก็ไปเอาครกตำข้าวอ่ะตกใหญ่ครกใหญ่ ยายก็เอามาตำยายเอามาแล้วทำยังไงนี่เขาว่าเอา นู่นเอาเนื้อสามก้อนเอาไปตำในนั้นเลย พอยายเอาไปตำเสร็จให้เขาโกยใส่จานเอาไปให้แกกินแกก็ว่าโรยแกก็โบกเลย
อืม
แกบอกว่า37กับ10
อือฮึ
แค่นั้นแหละ
7 กับ
อืม
10
แต่คุณยายนี่จำแม่นเลยนะว่า
จำแม่นเลยแหละ
ใครบอกตัวเลขเลย ไม่ต้องตีเลขฝันงวดนี้
แล้วได้เลขมาก็มาบ้านดีใจนะดีใจ ดีใจยิ้มแป้นมาเลยดีใจ
ตำนี่ก็ถูกแล้วเนาะ
ตามก็ถูก
คุณยาย
ยายไม่ได้ขอเขานะไม่ได้คิดถึง หวยถึงอะไรยายไม่คิดนะเขาโบเองอะไรเอง
คนที่บอกคุณยายนี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
อย่างอมฟัง
คน ที่บอกคุณยายนี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงแต่คนน้อยๆแต่ขาวจั๊วะเลย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นสาว
อืม
ขาว
เลยบ่
แก่แล้วแต่แก่งามนะคนงาม
อ๋อแต่เป็นผู้หญิงสวย
ผู้หญิงสวย
อืม
หล่อนะเนี่ย
คุณยายชอบไหมคะ3710
คนตัวน้อยๆแต่ก็บาง
อืม
ผมสั้น สวยยายคนนั้นสวย แต่อมบานเฮากิน มาเฮากิน ป้า เรียกเขาป้า
ค่ะ
ซื้อไปเลยเขาว่า73กับ16โอ้10มัน ยายก็ที่เป็น
อืมอันนี้ที่เขาไม่ต้องตีเลขฝันนี้ คุณยายเคยฝันแม่นอยู่นะ ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ยายคิดว่า37นี่เป็น31ได้ไหม
มันได้องค์ก็ไม่ได้
อืม
เนี่ยยายแต่องค์มันเศร้าลือนะ
ยายคะ37คุณยายคิดว่า7กับ7กับ 1 ตัวเดียวกันไหมคะ
7 กับ1 เออ องค์ท่านจัง ว่าเดียวกันเนาะ7กับ1
อืม แต่ที่เขาให้ก็คือ37กับ10
เออ
แต่อยากให้ FC นะคะ ก็ ซื้อ31กับ70ด้วยเนาะยายเนาะ
แล้วเขาจะให้อย่างนี้เนาะ
เลข 1กับเลข7 นะ เป็นตัวเทียบนะคะ FC
อืมบอก
แกบอกคำเดียวแค่นั้นเลย110คำเดียว37คำเดียวแค่นั้นเลย
อืมค่ะ FC
ผู้หญิง
อ่ะนะคะ FC พอดีว่าแอดก็จะติดตามคุณยายนะคะ งวดนี้ก็เป็นคลิปแรก แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่คุยคุณยายอยู่นะคะ มีเสียงเพลงอยู่ข้างนอก เดี๋ยวแอดก็ได้ตัวเลขของให้ FC แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะ ให้ FC นะคะ ไปติดตามดูนะคะ เลขที่คุณยายให้ 3710 3170 นะคะ อ่ะเผื่อไว้อีก 2 ตัวนะคะ FC อ่ะคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ FC สวัสดีค่ะ